เก่งก็ไปทำงานตามปกติคือเก่าจ้ากลับมาฮอดพี่หญิงสี่ใส่ล้อรถซาเล้งแม่แม่มาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นว่าเบิ่งหยังอะน้องแม่มันนี่ล้อรถซาเล้งแม่คือเปเอเซจังซี่เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้มันไปถืออีหยังล่ะน้องจักหลานั่งเฝ้าอยู่นี่ละเมิดมือบ่รู้ว่ามันถืออีหยังเห็นแต่เปอยู่เออแวบลงว่าซั่นยางรถข่อยแม่มันนี่น้องๆแม่นซื้อน้ำมาไปขนน้ำลงรถโอ้ยแม่ทำไมพูดอย่างนั้นมันหนักนะแม่นะโอ้ยเนามึงอย่าหาเลี้ยงมึงย่างไปมึงก็ได้กลับมาคือเก่าล่ะกลับมาขนกลับมาขนยี่สิบแพ็คเอาคนละสิบแพ็คโอเคบ่ตามนั้นเด้อเนาก่อนอื่นล่ะขึ้นรถไปไปเลี้ยงออกมานี่ก่อนนี่เดี๋ยวแม่สิเป็นคนยกไปสิบแพ็คก่อนนี่จ้ามันก็ขึ้นไปบัดนี้ขึ้นไปแล้วลงมาก็บ่เป็นเอาเนาคือบ่ลงมายกซอยแม่อุ้ยแม่สิยกจังใดอยู่เทิงรถหลายกระดอพะนะมันว่านี่แม่มันยกมาเลี้ยงไว้จังซี่แม่แล้วมันก็หัวแม่โอ้ยเกิดเป็นอีเนาหัวดีคักขนายบัดนี้เฮารู้ท่านว่าเนามึงสิคอยจัดเลี้ยงเทิงหันปีกสิบ่มายกเข้าบ้านซอยแม่ติพะนะหัวอยู่เอิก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 โอ้ยโอ้ยอีเนามึงอั่นกินแรงแม่เด้นี่ก็เลยว่าจังซี่แม่แม่ล่ะถามแม่ล่ะกินแรงแม่แบบใดล่ะก็ยกอยู่แม่นี่นะอย่ายกทีละแพ็คละแพ็คอยู่นี่แม่บ่เห็นติแม่โอ้ยแม่อย่ามีแต่จมหลายฟ้าวยกเข้าไปมันว่าให้เก่งจ้าอุ้ยฟ้าวยกจังไดมันยี่สิบแพ็คแม่บอกว่าให้แบ่งครึ่งกันผู้ละสิบแพ็คแม่ล่ะคือบ่ยกซอยแม่บัดที่นี่เออเฮารู้ทันว่ามันหัวดีนี่แม่มันคอยตูดออกมาทีละแพ็คละแพ็คผู้ยกเข้าไปในบ้านมันเก่งแม่เก่งยกแต่ได้ประมาณสิบห้าแพ็คมันได้ห้าแพ็คป๊าดอีเนาคือหัวดีแท้บัดนี้ยกน้ำเสร็จเสร็จเรียบร้อยแพ็คสุดท้ายแล้วเก่งก็เลยว่าน้องๆเบิ่งแน่ล่ะฟ้ามืดมาแล้วพุ่นน่ะฟ้ามืดมัวดินมาแล้วฝนสิตกเด้นี่โอ้ยจ้างมันก็บ่ตกแม่มันเป็นจังซี่ซุมื้อว่าซั่นพี่หญิงว่านี่จ้าจะแอนก็ไปเหลียวเบิ่งฟ้าฝนบัดนี้ลมมามาลืดตืดเฒ่ามาแม่ยาก็ย่างกายไปแม่ย่าแม่ย่าฝนตกแล้วยายเก่งแม่ย่าฟ้าวเมียบ้านว่าซั่นนี่จ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้มันสิตกบ่เด้อนี่ลมมาแล้วพุ่นน่ะโอ้ยลมต้นไม้ไกวไปไกวมานี่ล่ะต้นมะม่วงอยู่สวนเก่งได้หักมื้อเช้านี่เก่งไปเอามะม่วงบัดที่นี่เก่งอันไปเห็นต้นมะม่วงหักโอ้ยเก่งศูนย์ว่าซั่นบักม่วงมันหักแบบใดวะสงสัยนะมันรับน้ำหนักบ่ได้จ้ามะม่วงมันดกคักหลายจังซี่แหมมันก็ได้หักถ้าเบิ่งเด้อว่าฝนสิตกบ่เก่งก็สิท่าเบิ่งคือกันสรุปบ่มีฝนพอเม็ดป๊าดลมมาแม่ลมมาคักมาแน่บัดนี้ขี้ฝุ่นไงเข้าในบ้านหมดฟ้าฮ้องบึมบัมบึมบัมมาเก่งว่ามื้อนี้ตกคักๆเป็นไปบ่ได้สิบ่ตกพะนะจ้ายายสุนยางมาฝนตกสองเม็ดแล้วว่าเออแล้วว่าเก่งๆมื้อคืนนี่แม่ออกมาแม่เห็นอีมารวยอยู่ง่อยอยู่ทางหลังรถมึงพุ่นว่าซั่นว่าเอาไว้แบบนี้บ่ได้ดอกมึงไปหาแนวมาโปกมันสิเป็นห้อยว่าซั่นว่าแล้วก็จมอยู่หั่นล่ะจ้าเออเอาติยายเก่งสิได้หาแนวมาโปกตัวนี้ก็ได้ว่าจังซี่เก่งๆอีหยังยายเจ้าคือเอิ้นข่อยดีแท้มื้อนี้มึงมาเบิ่งได้ล่ะมักม่วงนี่แม่แม่บ่มไว้มื้อนั้นมื้อนั้นมึงปิดมาแม่มาบ่มไว้เหลียงงามงามแม่ปาดกินแล้วหวานหวานเบิ่งแน่นี่ไงมักม่วงอกลองสีทองได้ยายนี่เอาเก่งเอามาละ สองพัน ว่าแม่นติกับมักม่วงแรดนี่เด้มักม่วงแรดนี่เป็นตาหวานคือหยังนี่แม่ปาดซิมเบิ่งแล้วหวานหวานเออพอดีละสิกินกับข้าวเอายายเจ้าก็สิกินแต่ข้าวกับบักม่วงเลยเอาอีนี่แม่มึงก็ว่าไปเนาะแนวมันอื่นง่ายนี่จ้าบักม่วงแรดนี่แม่เป็นตาหวานอีหลีเพราะว่าเก่งจับเบิ่งนี่มันนิ่มแล้วประมาณนี้ยายยายไปเอามาบ่มขายโดดนี่คนสิซื้อดีอยู่ดอกขายโลละยี่สิบบาทก็พอห้องแห้งแล้วเก่งได้ว่าจังซี่ยายสุนได้ว่าผู้ใดสิมาซื้อมึงอยู่นี่บักม่วงอยู่ทางใดกระดุกดุกคักดุกแน่กูเดียวไปใส่บักม่วงกระดุกสุดต้นก็แม่นอยู่ล่ะยายแต่ว่าเก่งว่าบักม่วงที่สิขายดีคือบักม่วงอกลองเด้อเจ้าปิดมาบ่มโลดคนสั่งวื่นๆอยู่สั่งเก่งน่ะ